ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายศรีสุวรรณจรรยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนำชาวระยองเดินทางมายื่นฟ้องการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย อธิบดีกรมเจ้าท่า อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง และคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อีกทั้งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ฐานใช้อำนาจโดยมิชอบละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด ให้ต้องปฏิบัติตามมาตรา เก้า วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง แห่งพรบจัดตั้งและวิธีพิจารณาคดีปกครอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากผู้ถูกฟ้องคดีได้ร่วมกันให้ความเห็นชอบหรืออนุมัติให้เอกชนดำเนินโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สาม และโครงการท่าเทียบเรือขนส่งก๊าซธรรมชาติ โดยมีการถมทะเลในอ่าวระยองมากถึง หนึ่งพัน ไร่ ซึ่งจะก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรง ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ความหลากหลายทางธรรมชาติ และคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมทั้งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการทำลายชายหาด ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนไทย และคนระยองให้เสียหาย ถูกกัดเซาะพังทลาย โดยไม่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้ เช่นหาดแสงจันทร์ หาดหนองแฟบ หาดพรา หาดวาริน และหาดตะกวน พนักงานสอบสวนสน.พระราชวังรับแจ้งเหตุลักทรัพย์ นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียได้เงินสดไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขณะที่ผู้เสียหายกำลังยืนรอรถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง เพื่อไปวัดสะเกษ ปรากฏว่าผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าผู้เสียหาย เมื่อสอบถามว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่ผู้แจ้งเรียกมาหรือไม่ ผู้ต้องหาบอกว่าใช่ จากนั้นบอกให้ส่งกระเป๋าสะพายให้ เพื่อที่ผู้ต้องหาจะเอาไปแขวนไว้ด้านหน้ารถ ป้องกันการถูกวิ่งราว จากนั้นผู้ต้องหาก็ได้พาผู้เสียหายขี่รถวนบริเวณรอบพระบรมมหาราชวัง แล้วนำผู้เสียหายมาส่งที่บริเวณถนนท้ายวัง ข้างวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จากนั้นบอกว่าไม่ใช่พนักงานขับรถ ขอให้เปิดแอปพลิเคชันให้ดู ทำทีโทรศัพท์ไปพูดคุยกับพนักงานขับรถของแอปพลิเคชันดังกล่าว ว่ากำลังจะมาถึง แต่เมื่อผู้แจ้งเปิดดูประวัติการโทร พบว่าไม่มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยแต่อย่างใด เนื่องจากมีการยกเลิกการโทร ผู้เสียหายได้ตรวจสอบกระเป๋าสะพายพบว่าเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหายไป จึงมาแจ้งความที่สน.พระราชวัง ล่าสุดผู้ต้องหาขี่รถคันดังกล่าวใช้ตุ๊กตามาปิดบังแผ่นป้ายทะเบียน ตำรวจจราจรสน.พระราชวังออกใบสั่งให้ พร้อมกับตรวจสอบพบว่าลักษณะคล้ายกับผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุลักทรัพย์ ชุดสืบสวนสน.พระราชวังจึงเข้าควบคุมตัวผู้ต้องหา ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง หนุ่มร้องสายไหมต้องรอดถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปทำงาน ซ้ำแฟนสาวยังถูกหน้าม้า ฝั่งไทยหลอกไปข่มขืนทำร้ายร่างกายด้วย โดยผู้เสียหายเล่าว่าตกงานมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา จึงได้โพสต์หางานเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม จากนั้นก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ติดต่อมาชวนไปทำงานที่บ่อนคาสิโนที่ปอยเปต ประเทศกัมพูชา บอกว่าเป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทำงาน ห้า วัน ได้ค่าจ้าง สามหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาท และค่าเปิดบัญชีธนาคารอีก สี่พัน บาท จึงตกลงเดินทางไปทำงาน นายจ้างเป็นคนจีน เมื่อเข้าไปถึงก็ถูกยึดโทรศัพท์มือถือ หลอกให้เปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ โดยอ้างว่าเอาไว้สำหรับแลกชิปเว็บพนันให้แก่ลูกค้า แต่กลับถูกนำไปใช้เป็นบัญชีม้า ทุกครั้งที่หลอกโอนเงินได้ เจ้าของบัญชีจะถูกบังคับ ให้มันนั่งสแกนใบหน้าเพื่อถอนเงิน โอนเงิน หากไม่ทำก็จะถูกซ้อม ทุบตี ถูกช็อตไฟฟ้า ทรมานต่างๆนานา จะปล่อยตัวกลับก็ต่อเมื่อบัญชีม้าถูกอายัดจนหมดแล้ว ไม่สามารถใช้งานได้ สุดท้ายได้ค่าจ้างเพียง สี่พัน บาท ไม่ได้ค่าจ้างตามที่ตกลงไว้ตอนแรก ขณะที่แฟนสาวเมื่อไม่สามารถติดต่อตนเองได้จึงไปค้นหาข้อมูลต่างๆ จนได้เบอร์โทรศัพท์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนที่รับสายก็ออกอุบายว่าตอนนี้แฟนติดผู้หญิง อยู่ที่ห้องกับผู้หญิงในจังหวัดนครปฐม งานการไม่สนใจ ถ้าไม่เชื่อจะพาไปดู แฟนสาวหลงเชื่อจึงให้ชายคนดังกล่าวพาไปดู เมื่อไปถึงไม่พบแฟนหนุ่ม แต่กลับถูกผู้ชายคนดังกล่าวข่มขืนและทำร้ายร่างกาย ล่าสุดเพจสายไหมต้องรอดประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคดีจับกุมคนร้ายมาโดยเร็ว นายพันทองลอยกุนันท์ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษี ในฐานะโฆษกกรมศุลกากร แถลงข่าว ศุลกากรบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สกัดเฮโรอีน ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลกรัม พร้อมตรวจยึดไอซ์ ช่อดอกกัญชา และสินค้าละเมิดเครื่องหมายการค้า ก่อนส่งออกนอกประเทศ โดยกองสืบสวนและปราบปรามได้ตรวจค้นผู้โดยสารต้องสงสัยสองราย ที่อาคารผู้โดยสารขาออก ซึ่งเตรียมเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ มุ่งหน้าสู่ประเทศกานา ตรวจค้นพบเฮโรอีนซุกซ่อนอยู่ในสัมภาระของผู้โดยสารทั้งสองราย น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลกรัม มูลค่ากว่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท นอกจากนี้ยังตรวจยึดยาไอซ์ที่ศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมิจำนวนสองคดีด้วย
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬา เสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ